สำหรับสายสตรีมเมอร์ที่ควรจะหาอุปกรณ์สักตัวหนึ่งติดโต๊ะคอม แล้วจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปแน่นอน วันนี้ Elgato Stream Deck Neo เรียกว่ามีรูปทรงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจแล้วไปรับชมกันได้เลย สวัสดีครับ วันนี้ Gaming Gear Thailand เรามีอุปกรณ์สำหรับสตรีมเมอร์ให้นะครับ จริงๆ ถ้าจะบอกว่า Elgato เนี่ยทุกคนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แต่วันนี้ Elgato เขามีสินค้าตัวหนึ่งที่มองหาความเล็กกระทัดรัดใช้งานง่ายๆสำหรับสตรีมเมอร์หรือคนที่ทำงานออกแบบดีไซน์ ต้องการจะทำ shortcut ที่อยู่บนโต๊ะใกล้มือเราจริงๆ ไม่ต้องไปงมกับในคอมพิวเตอร์ Stream Deck Neo คือรุ่นที่ Elgato ตั้งใจทำมาเพื่อคนต้องการความล้ำของ 15 คีย์จะบอกว่า Stream Deck เนี่ยปกติเนี่ยจะมีไซส์ใหญ่กับไซส์กลาง วันนี้เราได้ฟังก์ชันเท่าไซส์ 15 คีย์แต่ขนาดเท่านี้ และตัวนี้ไม่จำกัดตัวเองเหมือนรุ่นมินิ มันเลยเป็นตัวกลางที่ฉลาดที่สุดในซีรีส์นี้ ปุ่มน้อยสั่งงานได้เยอะ และนี่คือการออกแบบ UI ทั้งระบบใหม่หมด ถ้าใครยังไม่รู้ว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับ วันนี้จะมาอธิบายให้ฟัง เริ่มจากตรงปุ่มใสๆ มันคือปุ่มหน้าจอ LCD ขนาดเล็ก 8 ปุ่ม 1 2 3 4 5 6 7 8 ซึ่งแสดงผลตามคำสั่งที่เราตั้งไว้นะ เช่น เราตั้งไว้ว่าอย่างปุ่มแรกเนี่ยผมไม่ได้ตั้งอะไรมาเลยนะครับ ปุ่มแรกเนี้ยจะเขียนว่าแอปพลิเคชันก็จะมีแอปอยู่ข้างใน แทนที่เราจะไปเลื่อนไปกดหน้าจอนะ มันก็เรียกแอปที่เราตั้งไว้ได้เลย อารมณ์เหมือนเป็นไอคอน และรูปต่างๆเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้ไปตั้งค่าได้เลย และนี่คือ Info Bar นะครับ บาร์ตัวนี้บอกสถานะเวลา อันนี้ดีมากๆ เพราะรุ่นเล็กส่วนใหญ่จะไม่มี Info Bar แต่ Neo มีให้บอกอะไรบ้าง มีที่เห็นชัดๆก็คือตัวใหญ่สุดก็จะเป็นเวลาแล้วก็เป็นวันที่ มาดูปุ่มข้างๆกันต่อ ปุ่มข้างๆของ Info Bar เนี่ยจะเป็น Touch Point ซึ่งมี 2 จุดด้วยกันซ้ายกับขวา ปกติแล้วเนี่ยจะต้องเสีย 1 ปุ่มควบคุมไว้สำหรับสลับเพจสำหรับรุ่นเก่าโอเค แต่รุ่นนี้มันจะเป็นแบบจุดแล้วก็มีแสงแบบนี้ พอสัมผัสเบาๆเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนไปให้นะครับ backward กับ forward มาในส่วนของการใช้งานจริงกันดีกว่า การใช้งานจริงของ Stream Deck Neo นะเขาตั้งค่ากันยังไง ใช้งานปกติทั่วไปก่อนการใช้งานปกติทั่วไปค่าเริ่มต้นเลยจะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ที่เราเห็นเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันเหมือนกัน ในส่วนฟังก์ชันแรกเนี่ยแอปเขาก็จะมีแอปสำเร็จรูปมาให้เรา ปุ่มแรกคือปุ่มกลับใช่ไหมอันที่2คือลิงก์เว็บไซต์สมมติผมลองกด YouTube แล้วกัน ก็จะไปที่หน้า YouTube เนาะเราเห็นตอนนี้ที่เราเห็นนี่คือหน้าแรก ถ้าผมจะไปหน้า2เนี่ย ผมกดหน้า2เนี่ย จะเซตไว้เป็น Audio ซึ่งอันเนี้ยเราจะไม่ยุ่งกับมันก่อนเรากลับไปหน้าแรกนะ แอป Link Emoji Tutorial พวกนี้เราสามารถเข้าไปเซตได้หมดเลย เดี๋ยววันนี้จะลองเซตที่แบบเข้าใจง่ายๆ จะอธิบายฟังก์ชันของแถบขวามือ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเซตหลังบ้าน ที่มาของแอปนะครับ ต้องบอกก่อนเนาะเดี๋ยวจะงง แอปก็คือเป็นแอปของทาง Elgato เลย ชื่อแอป Stream Deck อันนี้เข้าไปโหลดกันไว้ก่อน หลังจากที่เราได้อุปกรณ์มา ถ้าเราเห็นในแถบขวามือตรงนี้ วันนี้จะลองทดสอบเป็นเรื่องของการใช้งานเอกสารแล้วกัน ซึ่งอันนี้ผมจะพูดว่าโคตรบ่อยเพื่อเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ หลักๆนะครับ ฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยๆ จากที่ผมเห็นนะ จะอยู่ในคอลัมน์ของ System เริ่มต้นด้วยการศึกษาคอลัมน์ของ System ก่อนได้ เดี๋ยวผมจะเพิ่มเพจนะ เดิมเนี่ยจะมี2เพจนะครับ ผมเพิ่มเป็นเพจที่ 3 ผมเพิ่ม Hotkey Copy อันนี้ผมเพิ่ม Copy เอาไว้ โอเค เมื่อกี้เราได้ Copy ไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำ Switch ของ Paste นะครับ ก็คือมันจะมีให้เลือก Hotkey Switch เนี่ย ก็คือ Hotkey สำหรับสลับไปสลับมา แต่เราจะใช้ Hotkey ก่อน นี่นะ ผมลาก Hotkey มาตรงนี้ เป็น Paste นี่ เนาะ เราจะเห็นนะครับที่ Stream Deck ของเราจะขึ้นตามที่เราออกแบบไว้เลย แบบนี้ ถ้าใครอยากได้สีเพิ่มเติมหรือว่าไอคอนอะไรเพิ่มเติมก็ add กันเข้าไปได้ ผ่านขั้นตอนเมื่อกี้แหละ โอเค ผมจะไปที่โน้ตเนาะ ผมพิมพ์คำว่าStream Deck นี้นะ ผมกด Copy แล้วผมกด Paste Copy Paste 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 เนี่ย ผมใช้งานผ่าน Stream Deck ได้เลย ทุกคนเห็นไหม แล้วสมมติว่าผมอยากจะ undo ผมก็กดตรงนี้ได้เลย อ่ะ ผมกดอีกปุ่มหนึ่ง Show Desktop บางทีเราขี้เกียจจะไปกดทีละอันทีละอันเนาะ แล้วก็ไม่สะดวกใช้คีย์บอร์ดอะไรเงี้ย เราก็ใช้ Stream Deck เนี่ยแทนคีย์บอร์ดไปได้เลย ซึ่งผมเข้าใจว่าทาง Elgato เนี่ยเขามีคลิปทำ tutorial ไว้แล้ว เข้าไปเช็คใน YouTube เนี่ยเพียบเลย อันนี้เป็นคร่าวๆแล้วกันเนาะ หรือปุ่ม Multi Function อันนี้ก็ดีเนาะ ก็คือตั้งค่าเรากดปุ่มเดียว แล้วก็เปิดทั้ง YouTube TikTok Facebook ทีเดียวก็ยังได้ ซึ่ง Multi Action เนี่ย ผมว่าบางคนที่แบบทำอะไรเป็น routine เนี่ยจะ work เช่น เปิดเครื่องมาตอนเช้าเราเช็คอีเมล เช็คโซเชียลมีเดีย เรากดปุ่มเดียวปุ๊บเนี่ย หน้าเพจเนี่ยก็จะเปิดมาพร้อมกันหมดเลย ดูหุ้นไปด้วย ดูอีเมลไปด้วย ดู calendar ไปด้วย ก็จะสะดวก มาดูจุดเด่นกันบ้าง จุดเด่นก็คือใช้งานง่ายนะครับ ผมว่าง่ายเลยเนาะ โดยธรรมดาเนี่ยเวลาที่เราลากเมาส์ไปเล็งเนี่ยบางทีอาจไม่สะดวกอะถ้าสมมุติว่ากดปุ่มอะมันง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ Touch Point เนี่ยตัวนี้เป็นฟังก์ชันใหม่ ซึ่ง ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ง่าย ตัวเนี้ย Neo เนี่ยจะบอกว่าเล็กนิดเดียว แต่ฟังก์ชันการทำงานเนี่ยเรียกว่าใช้ได้ง่ายพอๆกับพวก 15 คีย์หรือว่า plus เลย ส่วนอีกข้อหนึ่งนะครับ ซึ่งถ้าใครเนี่ยไม่รู้เนาะก็คือว่าสายอ่ะมันยาวแค่เมตรเดียว ถ้าสมมุติว่าใครจะไปตั้งไกลๆจากเครื่องเนี่ย ผมมองว่าอาจจะต้องเผื่อซื้อ extension ไปช่วยนะครับ ตัวเนี้ยถามผมว่าเหมาะกับใครนะ ผมว่าเหมาะกับทุกคนเลย สายสตรีมเมอร์โอเค เยี่ยม สายกราฟิกตัดต่อดี สาย document งานเอกสารเยี่ยม หรือว่าใช้งานปกติในชีวิตประจำวันเนี่ย การ set custom ทุกอย่างให้เข้าไปอยู่ในปุ่ม เพื่อเราใช้งานเพียงคนเดียวเนี่ย อันนี้ก็เยี่ยมที่สำคัญก็คือว่าโต๊ะมันดูสวยขึ้นด้วย แล้วยิ่งสตรีมเมอร์นะ ผมว่าหลายๆคนน่ะ เวลาเซตปุ่ม Sound Effect อ่ะอาจจะไม่ถนัดจำตัวเลข แต่ตัวเนี้ยเราสามารถเซตให้เขาแบบเขียนได้เลย ว่าอันนี้เป็นเสียงตลก หรือจะขึ้นเป็นหน้าตลกเลยก็ได้ อันนี้เสียงหัวเราะ อันนี้เสียงรถชน อันนี้เสียงตีกลอง ซึ่งเราสามารถเซตเพจ2เพจ3เพจสำหรับทำ sound โดยเฉพาะยังได้ ซึ่งปัจจุบันนะครับ Stream Deck Neo เนี่ยสามารถ add on ได้ถึง 10 เพจ เท่ากับว่าเรามี 80 ปุ่ม 80 ปุ่มแทบจะเท่าคีย์บอร์ดทั้งอันเนาะแต่ว่าต้องสลับหน้าหน่อย ส่วนใครที่จะไลฟ์นะ ผมจะบอกว่าเราสามารถเซต multifunction ก็คือกดปุ่มเดียวอ่ะมันสามารถออกมาในหน้าไลฟ์เราได้เลย โดยเราใส่คำสั่งว่าเปิด OBS เซตอันนี้ 1 2 3 4 ตามที่เราเซตปกติ เขาก็สามารถเซตให้เราได้เลย โดยการที่เราใช้ Stream Deck แค่ปุ่มเดียว สุดท้ายแล้วทุกคนสงสัยราคาเท่าไหร่ ผมจะบอกว่าราคาเท่ากับเมาส์ gaming 1ตัว 3,190 อันนี้ราคาแบบ Official นะ ใครไปได้ voucher ส่วนลดอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็ลองดู ถ้าใครชอบมินิมอลหรือการทำงานแบบเป็นมืออาชีพ วันนี้ Gaming Gears Thailand ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ให้กับเด็กติดเกมที่ไม่ไร้สาระกับ Gaming Gears Thailand ขอบคุณครับ
Gaming Gears Thailand.